Ayo, G G! Yeah, yeah. 시작해볼까? 어머, 얘 좀 봐라 얘 무슨 일이 있었길래 머리 잘랐대. 어, 어머, 또 얘 좀 보라고.
ค่ะคุณผู้ชมและนี่ก็คือช่วง ไอ ที Event นั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะยูกิอยู่ที่นี่เลย Commart Next Gen Thailand สองพันสิบสาม ซึ่งครั้งนี้นะคะเป็นครั้งที่ สอง ของปีนี้แล้วค่ะ Gadget ค่ะคุณผู้ชมคะครั้งนี้เลยค่ะ ส่วนใหญ่เลยที่เขาจะชูโรงนะคะก็คือ Hybrid Gadget นั่นเอง เป็นคอนเซปต์ของเขาในครั้งนี้ค่ะ แน่นอนค่ะคุณผู้ชมคะข้างหลังยูกินี้ภายในงานนะคะ จะต้องมีสินค้าไอทีรวมไปถึง gadget ใหม่ๆ มากมายให้คุณผู้ชมได้สรรหามาลองใช้กันแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นพร้อมหรือยัง อย่ารอช้า ไปพร้อมยูกิกันเลยค่ะ ไปเลย
그 남자 완전 맘에 들었나 봐. 말도 안 돼, 말도 안 돼. 너무 예뻐지고 섹시해졌어. 그 남자 때문이지. 물어볼 뻔했다니까 너 바꾼 화장품이 뭔지. 사실 나 처음 봤어. 상처 입은 야수 같은 깊은 눈. 얘기만 해도 어질했다니까. 잘났어 정말 잘났어 정말.
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ที่อยู่ในมือยูกิก็เลยก็คือ Truebion สี่ จี แอล ที อี นั่นเองค่ะ ส่วนความน่าใช้และสเปคของมันจะเป็นยังไงต้องติดตามได้ในช่วง Critical Review ที จี มาแน่นอนค่ะ ค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้ยูกิอยู่ที่บูธ ไอ ที City นั่นเองค่ะ แล้วก็อยู่กับพี่นัทด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
พี่นัทคะอยากจะขอพี่นัทถามเลยตอนนี้เลยว่าที่ ไอ ที City เนี่ยตอนนี้ สอง ตัวเด่นหลักๆ เห็นพี่นัทบอกมามีตัวไหนบ้างคะ
อ่าในส่วนของวันนี้นะครับ ไอ ที City เรานะครับมาเปิดบูธที่งาน
อ่า
Commart ทั้งทีนะ เราก็ขนในตัวของเทคโนโลยีตัวใหม่ล่าสุดเลย
อ่า
ในส่วนตัวแรกที่ผมจะแนะนำวันนี้นะครับ ในส่วนของตัว
ตัวนี้เลย
ที เอ็กซ์ สามร้อย
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวโน้ตบุ๊กตัวใหม่นะครับ ที่เราเรียกกันว่าไฮบริดนั่นเองถึงการถอดตัวหน้าจอออกมาได้ใช้งานเป็นแท็บเล็ตนะครับ
อ่า อ๋อ
คือนอกจากที่ว่าคุณจะใช้งานเป็นโน้ตบุ๊กในดีไซน์ปกติแล้ว แล้วยังสามารถถอดตัวหน้าจอออกมาเพื่อใช้งานเป็นแท็บเล็ตได้ด้วย ตัวนี้ ซี พี ยู จะเป็นตัว Core ไอ เจ็ด นะครับผม ฮาร์ดดิสก์จะเป็นตัว
ค่ะ
Solid State หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็เป็นฮาร์ดดิสก์ที่ความจุอีก
อืม
ห้าร้อย ด้วยเป็นไฮบริดคือทำงานควบคู่กับ เอส เอส ดี ไปด้วยกันเลยนะครับ
อ่า
และในส่วนตัวที่สอง ตัวที่สองจะเป็นในตัวของ Taichi
อ่า
Taichi ตัวนี้ก็เปิดตัวมาตั้งแต่งานที่แล้วแล้ว แต่ตอนนี้ของเข้ามาครบเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ครบเรียบร้อยแล้ว
สามารถจำหน่ายได้เลย ในส่วนตัวนี้ความพิเศษของมันอยู่ที่ตรงนี้ครับ
อ้าว เอาตายแล้ว
โน้ตบุ๊กเป็นสองหน้าจอนั่นเองถูกแล้ว
สองหน้าจอฮัลโหล <laughs> เห็นตากล้องของเราด้วย
สามารถทำงานในส่วนการ Presentation นะครับคุยอยู่อีกด้านหนึ่งแต่เราให้อีกด้านหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
ให้อีกคนหนึ่งดูนะครับผม
อ๋อ
คือไม่ต้องหมุนไปหมุนมาทำงานพร้อมกันได้เลย
ใช่ค่ะ
สั่งสวิตช์ได้จะเลือกคนละแบบหน้าจอก็ได้ อีกคนหนึ่งอยากจะดูหนังอยู่ด้านหนึ่ง อีกคนหนึ่งอยากจะดูอินเทอร์เน็ตอยู่ด้านหนึ่งก็ยังทำได้นะครับผม
อ๋อก็คือ multitasking สามารถทำสองหน้า
อ่า ใช่ครับผม
เอ่อทำงานสองหน้าจอได้
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับผม
อืมซึ่งตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ส่วนตัวนี้เทค ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ถือสำหรับสเปคนี้แล้วและสำหรับราคานี้แล้วถือว่าไม่แพงแล้วนะครับผมสำหรับเทคโนโลยีแบบนี้นะครับ
อืม อา
แล้วก็ ASUS เป็นเจ้าเดียวด้วยที่ทำ
โอเค ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่นัทค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับใครที่สนใจนะคะโน้ตบุ๊กทรงหน้าจอที่ทำ multitasking ได้ต้องมาที่นี่เลยค่ะ ไอ ที City ค่ะ
완전 맘에 들어. 못 이긴 척 보여줘도 괜찮을까? 어, 절대로 안 되지. 그치 그치. 우리 지킬 건 지키자.
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะยูกิกำลังอยู่กับผู้ที่ทรงคุณวุฒิที่สุดในงาน Commart ด้วยกันค่ะคุณผู้ชม เป็นผู้ที่ทรงคุณวุฒิและทรงความรู้ที่สุดสำหรับยูกิแล้วกูรูตั้มนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยแต่มาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
โอ้ยผมนี่งานของผม ผมก็ต้องมา
อ๋อ
อยู่ประจำที่งานเนี่ยฮะ Commart
เล็งรองเท้าคู่ไหนไว้ คือเวลาคนถอดรองเท้าก็จะแบบว่าขโมยรองเท้าไป
ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนั้นวัด <laughs> นี่ไงคอมพิวเตอร์
นี่งานคอมพิวเตอร์ เรามาให้สาระความรู้อย่างตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่บูธ Buyer Guide ใช่ไหมครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่ทีมงานเนี่ยมาให้ความรู้ในการเลือกซื้อนะฮะสำหรับคนที่มาเดินเข้าชมงานต่างๆ
อาค่ะ อื ม
เลือกไม่ถูก
อา
เอ๊ะโน้ตบุ๊กอันนั้นดีหรือไม่ดีแท็บเล็ตมือถือรุ่นไหนดีหรือไม่ดี
ควรจะยังไง ค่ะ
ก็เดินมาถามเราได้ครับที่บูธ Buyer Guide ตรง main foyer นะครับ
อา
ตรงข้าม Plenary Hall ตรงนี้เลยนะครับ
อา ก็คือเป็นบูธที่จะให้คำปรึกษาสำหรับคนที่ต้องการจะซื้อของที่นี่
ใช่แล้ว ใช่ครับ หรือว่าคิดถึงผมก็มาหาผมได้ครับ
อา
ผมก็อยู่แถวๆนี้เหมือนกัน
<laughs> คือใครที่หมั่นไส้นะคะ อยากดักตีหัวมาที่นี่ได้เลยเหมือนกัน
ถูกครับ แต่ที่นี่พวกผมเยอะนะ
อา โอ้โฮ จริงเหรอ
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นแหมเราเป็นมิตรกับคุณผู้ชมทุกๆท่านอยู่แล้ว
โอเคค่ะ พี่แต๊บ อยากจะถามพี่แต๊บว่างานในครั้งนี้มีอะไรเด่นๆ
ครับ
น่าสนใจบ้าง
โอ้เด่นๆจริงๆถือต้องถือว่าเยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆที่มา แล้วก็ต้องบอกว่างานครั้งนี้เนี่ยเป็นงานครั้งแรกที่โน้ตบุ๊กในตระกูลที่เป็น
อืม
Core i Gen สี่
อา
นำมาจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครอยากได้โน้ตบุ๊กดีๆ หรืออุปกรณ์ดีๆเนี่ยมาที่งานนี้ได้เลยนะครับ
อืมพี่แต๊บเล็งตัวไหนไว้เป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
อืม เล็งตัวไหนไว้ยังไม่ได้เดินดูงานโดยรอบๆนะ แต่ว่าก็ถ้าตอนนี้อยากได้โน้ตบุ๊กเนี่ย
อา
ผมก็เล็งตัวที่เป็น Core i Gen สี่ อยู่เหมือนกัน
อื
นะ Haswell Haswell อยากได้เหมือนกัน
ม อาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะยังไงก็แล้วแต่นะคะถ้าคุณผู้ชมเป็นหนึ่งคนที่อยากจะมางาน Commart แต่ก็ไม่ค่อยมีความรู้ค่ะอยากจะซื้อของเนี่ยมาที่นี่ได้เลยค่ะ Buyer Guide นั่นเองพี่แต๊บของเรารอตอบทุกปัญหาของคุณอยู่นั่นเองค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะและที่ยูกิกำลังเล่นอยู่นี่เลยนะคะก็คือโน้ตบุ๊กตัวใหม่เหมือนกันของทาง เอ็ม เอส ไอ ค่ะก็คือรุ่น จี อี หกสิบ ยี่สิบ อี นั่นเองค่ะซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าภายในนะคะจะมีระบบชิปประมวลผลตัวใหม่ของ Intel เลยซึ่งเป็น Gen สี่ แล้วนั่นเองรับประกันความเร็วและแรงถูกใจคอเกมแน่นอนค่ะ
Ayo G G.
ค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้ค่ะยูกิกำลังอยู่กับ marketing ของทาง เอ็ม เอส ไอ นั่นเองก็คือพี่ตุลเจ้าเก่าของเราเองค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตุล
ครับ
สวัสดีค่ะพี่ตุลคะตัวนี้ยูกิสังเกตเห็นนะตอนเดินเข้ามาแล้วมันน่าสนใจมากเพราะเป็น all in one พี ซี อ่ารู้สึกว่าครั้งนี้จะไม่ใช่ครั้งแรกของ เอ็ม เอส ไอ หรือเปล่า
ใช่ครับเอ่อจริงๆแล้วทาง เอ็ม เอส ไอ นะครับเรามีเอ่อผลิตภัณฑ์ในสายจริงๆ
ค่ะ
นอกจากโน้ตบุ๊กกับตัวเมนบอร์ดการ์ดจอที่เอ่อทำตลาดในเมืองไทยค่อนข้างเยอะนะครับตัว
ค่ะ
All in One เนี่ยก็มีมานานแล้วเช่นเดียวกัน แต่ว่าอย่างที่เห็นนะครับตัวนี้เอ่อรูปลักษณ์ค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับสีแดงสดมาเลยทีเดียว
อืม ค่ะ
ซึ่งตัวเนี้ยเอ่อนับว่าเป็น
ใช่
All in One ตัวแรกของโลกเลยนะครับที่ทำมาเป็นตัว gaming ครับผม
อ๋อก็คือเป็น gaming all in one gaming ครั้งแรกเลยของโลก
ใช่ครับถูกต้องครับ
ว้าวแล้วตัวนี้จุดเด่นของเขาคืออะไรบ้างคะ
เอ่อจริงๆแล้วเอ่ออย่างที่บอกไปนะครับพอมันเป็นตัว
ค่ะ
gaming เนี่ยเอ่อสเปคเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับในส่วนของการ์ดจอก็จะเป็นตัวท็อปซึ่งเอ่อเรามี
ค่ะ
solution ทั้งสองสองฝั่งอะนะครับในส่วนของ เอ เอ็ม ดี เองหรือว่าในส่วนของ NVIDIA นะครับก็จะเป็นตัวท็อปมาส่วนตัว ซี พี ยู ก็เช่นเดียวกันครับจะใช้เป็นตัว ไอ เซเว่น นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยด้วยความที่พอมันเป็น All in One เนี่ย
ใช
เดี๋ยวนี้อะไรอะไรก็เป็น
่
touch ไปเสียหมดใช่ไหมครับอาตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน
ว้าว อย่าบอกนะว่า
แน่นอนครับตัวนี้เหมือนกันครับก็จะเป็นตัวจอ
จริงเหรอพี่
touch เช่นเดียวกันนะครับ
โอ้โห ก็คือเราไม่จำเป็นต้องใช้เมาส์เลยคุณผู้ชมเห็นไหมเรา
ใช่ครับซึ่ง
touch screen ได้เลยแล้วก็ตอบสนองค่อนข้างไวมากโอ้ไม่ธรรมดาเราได้ข่าวว่าตัวนี้เนี่ยมี flicker free ด้วย
ใช่ครับ เป็นเอ่อเทคโนโลยี Flicker Free อะนะครับ เป็นเทคโนโลยีที่ทาง
ค่ะ
เอ็ม เอส ไอ เนี่ยเอ่อนำเข้ามาใส่ในตัวจอ All in One ตัวนี้อะนะครับ ซึ่ง
อืม
ไอ้เทคโนโลยีตัวเนี้ยเอ่อเพื่อนๆอาจจะไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไร จริงๆแล้วอย่างปกติเนี่ยเวลาเรามองหน้าจอเนี่ยครับเวลาจอมันแสดงภาพออกมาเนี่ยมันจะเกิดการเขาเรียกว่าเป็นการ
ใช่ค่ะ อ่า
refresh ของภาพ
อ๋อก็คือมีการวิ่งของสีมีการวิ่งของภาพอยู่ตลอดเวลา
นะครับ อาถูกต้อง ใช่ครับ ซึ่งไอ้จัวเจ้าตัวเทคโนโลยี Flicker Free เนี่ยมันจะเพิ่มความเร็วอะนะครับทำให้เอ่อเวลาสายตาเรามองภาพไปเนี่ยเอ่อมันจะเขาเรียกว่า
ค่ะ อืม เหมือนกับว่าภาพมีการวิ่งที่เสถียรมากขึ้น
เสถียรมากขึ้นเป็นการถนอมสายตานะครับอ่าสายตาเราเนี่ยเวลาได้รับแสงเข้ามาเนี่ยมันจะเอ่อไม่เรียกว่าไม่กระตุกอาไม่กระตุกอาครับ
อ๋อ ไม่ใช่ใช่ไม่กระตุกแล้วก็ไม่ใช้กล้ามเนื้อสายตามากเกินไปก็คือเล็งเห็นความถึงความสุขภาพของคนเล่นด้วยตรงนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ถูกต้องครับ <chuckles> ใช่ครับ นอกจากเจ้าตัว Flicker Free แล้วเนี่ยนะครับเอ่ออีกจุดเด่นหนึ่งอะนะครับสำหรับเทคโนโลยีหน้าจอก็คือในส่วนของความที่เป็นเอ่อจอแบบ
ค่ะ
Anti Glare นะครับหรือจอด้านซึ่งเวลาถ้าเกิดว่าเราตั้งในไม่ว่าจะเป็นในห้องรับแขกเองหรือว่าในห้องห้องคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งแสงไฟเนี่ยถ้าเกิดแสงไฟมันเอ่อส่องมาจากทางด้านหลังอะนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นจอธรรมดาเนี่ยเอ่อตัวแสงเนี่ยมันจะสะท้อนเข้าตาเราซึ่งอาจจะรำคาญแล้วก็อาจจะล้าสายตาได้นะครับซึ่ง่
ค่ะ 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 ใช
ในตัวเนี้ยเราใช้เป็นเอ่อจอด้านนะครับซึ่งจะลดอัตราการสะท้อนแสงเราไปค่อนข้างมาก
อ๋อและอันนี้ค่ะคุณยูกิอยากรู้ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีขายในไทยหรือยัง
ครับ ตอนนี้จริงๆแล้วตัวนี้นี่เอ่ออย่างที่เอ่อรู้กันอะนะครับ Computex เพิ่งจบไปอันนี้ผมเพิ่งไปหิ้วกลับมาจาก
ค่ะ
Computex เลย
ว้าว
<chuckles> ครับก็ตอนนี้เอ่อยังไม่มีวางขายนะครับตอนนี้เราเอามาโชว์กันที่เมืองไทยเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยครับ
ยังไม่มีวางขาย โอ้น่าสนใจมากๆเลยก็ลองดูนะคะคุณผู้ชมถ้าเจ้า All in One พี ซี ตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในโอ้ดวงใจของคุณเลยคุณก็ต้องรอกันอีกสักนิดนึงค่ะรับรองว่าทาง เอ็ม เอส ไอ จะนำเข้ามาให้คุณผู้ชมได้ชมโฉมกันแน่นอนอ่า ค่ะคุณผู้ชมคะและอีกตัวหนึ่งนะคะที่ยูกิได้เกริ่นไปข้างต้นแล้วว่าเป็นอื้อหือตัวจี๊ดเลยของทาง เอ็ม เอส ไอ แล้วก็เป็นตัวใหม่ที่การ์ดจอแรงมากๆจริงๆนะคะ กับ จี เอ็กซ์ เจ็ดสิบ นั่นเองค่ะขอต้องถามพี่ตุลเลยค่ะว่าตัวนี้นี่มันเด่นยังไงบ้างคะ
ครับก็เอ่ออย่างที่คุณยูกิได้บอกไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว
ค่ะ
เอ็ม เอส ไอ จี เอ็กซ์ เจ็ดสิบ นะครับ ซึ่งเอ่อเพิ่งเข้ามาเมืองไทยเนี่ย เปิดขายใน Commart เนี่ยครั้งแรกเลยเหมือนกัน
ครั้งแรกเลย
ใช่ครับ ซึ่งอย่างที่
โอ้โฮ
บอกไปเหมือนกันนะครับ ในส่วนของตัวการ์ดจอ แล้วก็ตัวซี
ค่ะ
พี ยู ของทางตัว จี เอ็กซ์ เจ็ดสิบ เนี่ยเป็นตัวที่เอ่อเรียกว่า refresh มาใหม่นะครับซึ่งเอ่อในส่วนของตัวเอ่อ
อืม
ซี พี ยู นะครับ เราใช้เป็น
ค่ะ
เอ พี ยู จากทาง เอ เอ็ม ดี นะครับ เป็น
อา
ตัวรุ่นท็อปเลยเป็นตัว เอ สิบ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเอ่อประสิทธิภาพเนี่ยเอ่อรับประกันว่าเพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อนมากแน่นอน
อืม
นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเลยที่เรียกว่าเป็น จุดเด่นที่สุดของตัวนี้เลยดีกว่า ก็คือในส่วนของตัวการ์ดจอนะครับก็คือตัวนี้จะใช้การ์ดจอเอ่อเป็นเอ่อซีรีส์
ค่ะ
แปดพัน นะครับของทางเอ่อ เอ เอ็ม ดี
ว้าวก็คือตัวท็อปสุดของเขาแล้ว
ครับ ตัวท็อปสุดใช่ครับของของฝั่ง เอ เอ็ม ดี ที่มีในโน้ตบุ๊กแล้ว ซึ่งตัวเนี้ย
อืม
ถ้าเราเรียบเอ่อลองเทียบประสิทธิภาพผ่านพวก
ค่ะ
benchmark นะครับ เรียกว่าแรงที่สุด ในโลกตอนนี้เลย
โอ้โฮ
สำหรับการ์ดจอโน้ตบุ๊กถูกต้อง
ก็คือแรงที่สุดแล้วใหม่ที่สุดแล้วท็อปที่สุดแล้วตอนนี้อยู่ใน จี เอ็กซ์ เจ็ดสิบ ตัวนี้แล้วของทาง เอ็ม เอส ไอ นั่นเอง
ใช่ครับ แล้วก็จริงๆอีกอย่างหนึ่งเลยที่เรียกว่า
อันนี้ ค่ะ
พลาดไม่ได้เลยคือในส่วนของการดีไซน์นะครับของตัวเนี้ยเอ่อจะเห็นได้ว่าใช้เป็นอลูมิเนียม
ค่ะ อา
brush ทั้งตัวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ราคาที่จับต้องได้เพราะว่าราคาเนี่ยอยู่แค่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น
โอ้ก็ไม่แพงมากแถมตอนนี้ก็มีโพรโมชันร่วมกับธนาคารต่างๆเยอะแยะมากมายเลย
ครับผม แน่นอนครับเอ่อในงาน Commart เนี่ยเรามีทั้งโปรโมชั่นเอ่อศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับของแถม
ค่ะ
อีกเยอะแยะเลยลองเข้ามาดูได้นะครับ
ค่ะ อืมงั้นก็อยากให้พี่ตุลค่ะเชิญชวนคนทางบ้านสักนิดหนึ่งค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กหรือ All in one พี ซี อยู่ค่ะว่าจะทำยังไงดีหรือว่าเขาควรจะมองหาลักษณะแบบไหนแล้วก็มาที่บูธ เอ็ม เอส ไอ ค่ะ
ครับก็เอ่อ ก็ขอฝากนะครับสำหรับเอ่อแฟนๆรายการ Techabit ทุกคนนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าสะดวกหรือว่างหรือว่าสนใจไม่ว่าจะเป็นตัวโน้ตบุ๊ก
ค่ะ
gaming นะครับหรือว่าจะเป็น all เอ่อ all in one พี ซี นะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเอ่อเมนบอร์ดหรือการ์ดจอเองนะครับก็เอ่อลองเข้ามาดูที่ในงาน Commart ได้นะครับของทาง เอ็ม เอส ไอ เนี่ยเรามี solution ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ product line ไหนที่คุณต้องการนะครับ เรามีเอ่อ
เรียกว่าตอบโจทย์ทุกแบบเลย
ตอบโจทย์ถูกต้องครับ แล้วก็มีคนคอยให้คำแนะนำเสมอแน่นอนครับผม
ใช่ค่ะ อืมสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ตุลมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวยูกิจะไปเดินเล่นบูธไหนต่อไปตามกันมาเลยค่ะ
너 잘났어 정말. Hey, you stop. Let me put it down another way. I got a boy 멋진, I got a boy 착한, I got a boy handsome boy 내 맘 다 가져간. I got a boy 멋진, I got a boy 착한, I got a boy awesome boy 완전 반했나봐.
내 왕자님, 언제 이 몸을 구하러 와주실 텐가요? 하얀 꿈처럼 내 품에 안아 올려 날아가 주시겠죠?
โอ้โหคุณผู้ชมคะต้องบอกว่างานใหญ่จริง ๆ ค่ะ เดินเท่าไหร่ก็เดินไม่หมดสักทีค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ ช่วง ไอ ที Event ของเราก็หมดลงแล้วค่ะ ถ้าเกิดใครพลาดงาน Commart ครั้งนี้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ อีก สาม เดือนเจอกันใหม่แน่นอนสำหรับ ไอ ที Event ในครั้งหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ติดตามชมได้ในรายการเทคกบิดนั่นเองค่ะสำหรับตอนนี้กลับไปที่สตูกันเลย